นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คนสู่ครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิเฮ็ดยำถั่วพลูกินครับพี่น้องเนี่ยครับ พ่อน้องคุนตัดล้างมาเรียบร้อยครับ ตัดหัวตัดท้ายนะครับเนาะ ถ้ามันนั่นหน่วยแก่ๆ มันจะมีกระดูกของมันครับ เป็นเยื่อ เป็นเยื่ออยู่ก็ดึงออกนะครับเนาะ ถ้าลูกใดมันอ่อน มันก็จะบ่มีครับ มันก็จะมีอยู่แต่มันดึงบ่ออกนะครับ มันอ่อนอยู่นะครับเนาะ อันนี้ถ้าอะไรแก่ๆ ดึงเป็นเส้นเลยครับ ครับ พ่อน้องคุนก็จะมาหั่นครับ หั่นตามรูปทรงที่ต้องการโลดพี่น้อง หั่นบางๆ กินกรอบๆ ง่ายๆ ครับ พ่อน้องคุนก็จะมาหั่นใส่น้ำ น้ำพวกเป็นน้ำเย็นครับ ใส่ให้กรอบๆ ครับนี่ แล้วก็ปาดบักนาวใส่นะครับ เพื่อบ่ให้ผิวของถั่วพลูเฮามันนั่น มันดำครับพี่น้อง ก็บ่รู้ดอกครับ คิดว่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นยางครับ จะเหมือนพวกหัวปลี พวกหยวกกล้วยครับพี่น้อง นี่บีบใส่จักสองหน่วยพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่เป็นสิ่งที่พวกคุณต้องเตรียมครับ นี่เป็นกุ้งครับ พวกคุณจะใช้กุ้งกับหมูสับพร้อมครับ กุ้งพวกคุณก็จะปอกแกะกาบผ่าหลังครับพี่น้อง แกะกาบผ่าหลังแล้วก็เอาขี้มันออกเนาะ แต่พวกคุณจะบ่เอาหัว บ่เอามันพวกนี้ออกครับ พวกคุณจะให้ยำถั่วพลูพวกคุณมีความหอมของหัวกุ้งพร้อมครับพี่น้อง พวกคุณบ่เอาออกเนาะ นี่ครับ พวกคุณจะไปลวกขัวใส่กันกับหมูสับครับ เอามาเป็นน้ำ ไอ้พื้นความเข้มข้นของน้ำยำเนาะ นี่พวกคุณจะไปขัวครับนะครับ แล้วก็จะมีพริกทอดครับ พริกทอด หอมเจียวครับพี่น้อง ก็มีพริกเผาครับ อันนี้ก็จะมีไข่ต้มครับ ไข่ต้มสองฟอง แล้วก็มีหอมแดง มีพริกสดครับ แล้วก็เป็นบักนาวครับ แล้วก็มีพริก มีน้ำปลา มีหยังที่จะเป็นเครื่องปรุงอีกเนาะ ผงชูรสพร้อมครับพี่น้อง พวกคุณจะเอากุ้งกับหมูสับไปเฮ็ดให้สุกมาก่อนครับเนาะ เอาไปขัวครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง พ่อน้องคุนไปคั่วมาแล้วครับ คั่วเคี่ยวนะครับ เคี่ยวใส่น้ำเปล่าให้มันสุกนะครับเนาะ นี่ กุ้งกับหมูสับพ่อน้องคุน นี่ก็เป็นกะทิครับ ลืมครับ <laughs> เกือบคิดบ่พ้อเลยครับพี่น้องครับ แช่อยู่ตู้เย็นครับ เอาไว้ในตู้เย็นเนาะ คิดพ้อพอดี ก็เลยเอาออกมาครับ ใส่กะทิพร้อมครับ เมนูนี้ครับ น้องคุนก็จะเริ่มปรุงเลยเนาะ ปรุงรสชาติครับพี่น้อง พ่อน้องคุนก็จะพริกเผาลงก่อนนี่ครับ ก่อนหมู่ดูครับ พริกเผาครับ กะทิเนาะ น้ำเนาะ หลายเป็นกะทินะ ใส่จะเคิ่งก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกสดครับ ลงไปเลย หอมแขกบี้ใส่ก่อนอย่างน้อยครับ มันแตกๆ บี้ใส่ก่อน แตกๆ พร้อมครับเนาะ นี่ครับ เฮ้ย ทาพี่น้อง ไข่พ่อน้องคุนบ่กินกับครับ พ่อน้องคุนจะเอาไข่แดงลงไปตีใส่โลด จะได้เข้มข้นครับ เข้มกลมกล่อมครับพี่น้อง ถึงสองหน่วยโลด นี่ ตามด้วยหอมเจียวครับ <coughs> หอมเจียวใส่อีกเคิ่งหนึ่งก่อนครับ เอาไว้โรยหน้าอีกเคิ่งหนึ่งครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำตาลเชื่อมนะครับ พ่อน้องคุนเชื่อมใส่ขวดไว้ครับ ใส่จากอันหนึ่งก่อนครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่เท่าๆ กันน้ำปลาเนี่ย ชูรสครับ ใส่ลงไปเลย นัวๆ อันนี้เป็นบักนาวครับ ตามด้วยบักนาว คุณจะใส่จากสอง สาม โอ้ บักนาวน้ำดีขนาดครับพี่น้อง สี่ นี่ บีบแกนให้หน่อย เสียดาย นี่ คนก่อนครับ คนแล้วชิมก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดต้องการรสใดเพิ่มเผ็ดเพิ่มใดก็เพิ่มเติมได้ครับ ตีให้แตกๆ เข้ากันครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดครับ เบิ่งน้ำและสีสันครับ นี่ ตีไข่แตกๆ ก่อนครับพี่น้อง จะได้เข้มข้น จะได้หอมๆ เนาะ หอมมันกุ้ง หอมกะทิ หอมไอ้ไข่ครับ ทุกอย่างครับ หอมเจียวก็มี เมนูนี้บอกเลยครับ เครื่องหลายครับ แต่เฮ็ดกินแล้วคุ้มค่าครับ แซ่บครับ ทุกคนขอชิมครับ เพิ่มน้ำปลาพี่น้อง บ่ได้เค็ม ที่จะซ้ำกันพุ้นละ นาวเหลือสองซี่ครับ คุณปาดสองหน่วยเนาะ ใส่เบิดเลย แม่นบ่ บักนาวอย่าได้ใส่อีกอยู่ครับพี่น้อง ชิมอีกทีนึงครับ แซ่บ โอเคครับพี่น้อง ถั่วพูลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ หลายเดียวพี่น้องนะ มึงคนใส่เบิดได้บ่นะ บ่น่าสิเบิดอยู่ครับพี่น้อง ลองคนมึงก่อนเนาะ เข้มข้นดีขนาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ อี ขั้นตอนสุดท้ายครับ พริกใส่ลงไปหมดเลยเนาะ โอ้ หอมเจียวครับพี่น้อง ใส่เบิด ไข่ต้มที่เหลือครับ ใส่ลงไป นี่ คักขนาด คักขนาด บ้า คนๆ นี่พี่น้องนะ นี่ครับ ครับ แซ่บๆ คนทุกคนครับพี่น้อง เสิร์ฟกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีนึงครับพี่น้อง มากินมาแซ่บกับพ่อทุกคนครับ ก่อนกินพ่อทุกคนก็ขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อทุกคนคือเก่าครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของพ่อทุกคนครับ มากินมาแซ่บกับพ่อทุกคนครับ มื้อนี้ก็เป็นยำถั่วพูครับ ยำถั่วพูใส่กุ้งนะครับ ใส่กุ้ง ใส่หมูสับ ไข่ต้มครับ เป็นสูตรแบบสไตล์พ่อนุคุณคือเก่านะครับเนาะ <laughs> มาครับ มาแซ่บๆ กับพ่อนุคุณ ช้อนก่อน คำแรกแหกหมานครับพี่น้อง ห่อก่อนเลยครับ <laughs> มาเลยครับ มาแซ่บๆ กับพ่อนุคุณครับ ห่อกุ้งครับ นี่ กุ้งไข่ต้มใส่ไว้ บักพริก พริกทอดครับ พริกทอดหอมๆ พี่น้อง นี่ แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง เป็นคลิปที่สองที่พ่อน้องคุนเฮ็ดกินเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาครับ เป็นครั้งที่สองครับเนี่ย ห่อยากขนาดพี่น้อง <laughs> เอ้า ใส่ แซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ว่าเครื่องมันหลายจังซี่ก็สิกินดูอยู่ดอก <laughs> ขั้นตอนเนาะครับเนาะ ขั้นตอนหลายครับพี่น้อง มีหม่องซื้อกินก็ซื้อกินก็ได้เด้อ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดดอก <laughs> มาพี่น้อง คำใหญ่นำพ่อกับพ่อน้องคุน แบบนี้เนาะ พริกทอดเข้ากันดีนะพี่น้อง ไหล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  <laughs> ใบมันน้อยเนาะ ครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> ถั่วพูแล้วก็มาขันอีกคลิปนึง คือพ่อน้องคุนเฮ็ดยำอันนี้แหละ แล้วเอาเป็นหมากถั่วลันเตาอะ ถั่วลันเตา ถั่วแปบพี่น้อง อันนั้นก็แซ่บครับ สไตล์พ่อน้องคุนเนาะ <coughs> ก็คือแบบ อันไหนที่แบบเป็นตาเฮ็ดได้ เป็นตาไปกันได้ บ่ต่างกัน พ่อน้องคุนก็เฮ็ดกินเฮ็ดใส่เอามาเป็นส่วนผสมลงไปเลยนะครับเนาะ คือถั่วแปบก็บ่น่าต่างกันกับถั่วพูครับ พ่อน้องคุนก็มาเฮ็ดทีนึงแล้วแซ่บคือกันครับ อันนี้กันครับเนี่ย กุ้งครับ บางคนเพิ่นก็เอาหัวออกนะครับเนาะ ก็บ่รู้นะครับเนาะ แต่สำหรับพ่อน้องคุนว่ามันกุ้งอะ เก็บไว้ครับพี่น้อง เอาใส่กันมันจะหอมมันกุ้งไปในตัวครับเนี่ยครับ บางช่องบางอย่างเพิ่นก็เอาออกนะครับเนาะ บ่เข้าใจคือกัน มันกุ้งมันหอมครับ บ่ต้องเอาออกหรอกครับพี่น้อง แซ่บ สดแล้วบัดนี้พี่น้อง เมนูนี่ถ้าขาดไปแล้วสิบ่สมบูรณ์แบบก็คือกะทิ พริกทอดนะครับ อันนึงพริกทอดก็มีส่วนครับ กุ้งครับ พวกนี้มันกินแล้วมันจะมีส่วน ถ้าขาดไปเป็นนึงครับพี่น้อง อื้อหือ พริกทอดขาดบ่ได้ <coughs> ขอโทษอภัย ขออภัยพี่น้อง อันนึงอันหอมเจียวครับ หอมเจียวขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กุ้งนี่มันก็เพิ่มความหอมครับ เข้ากันดีขนาด มาครับ <laughs> อื้อหือ คัก เขาเอิ้น <coughs> ผักพันผักพี่น้อง <laughs> เข้ากันดีขนาด นี่ ครับ โอเคครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนก็ได้ยำถั่วพูเนาะครับเนาะ เอามากิน เฮ็ดมากินซุมพี่ซุมน้องครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนก็พาออกมาเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ลมเย็นๆ หนาวมาแล้ว 3 มื้อครับพี่น้อง อยู่อุดรครับ ก็หนาวจนใส่โส่งขายาว 3 มื้อแล้วพ่อน้องคุนก็ได้ <laughs> ทางอื่นบ่รู้ว่าสิหนาวคือกันบ่เนาะครับเนาะ ก็รักษาสุขภาพกันสู่ผู้สู่คนเนาะ พี่น้องเอฟซีอยู่ทางใกล้ทางไกลก็ได้ อยู่นอกประเทศก็ได้เนาะ ฝากดูแลเจ้าของ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนก็สิขอตัวขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ